คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันในช่วงดึกอีกแล้วนะคะ กับการค้นหาแนวทางเด็ดๆ ในคลิปนี้ก็จะมีแนวทางของแอดกินนารี แอด Likit แอดฟินิก แอดเสรี แล้วก็ยังมีแนวทางของมะยมแดงนำโชคด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของแอด Likit สถิติ 2 งวดหลังสุดก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เข้า 1 งวดในงวด 1 ตุลาคมที่มีเลข 65 มา 2 ตัวบนฟ้า สำหรับงวด 16 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ ก็เป็นที่น่าเสียดายค่ะ หลุดไปนะคะ อาจจะมาแบบงวดเว้นงวดไหม มาลองลุ้นกันใหม่นะ กับงวด 1 พฤศจิกายน แอด Likit แนวทางเลขรัฐบาลบนล่าง ให้เด่น 9 กับ 0 คู่เด่นก็จะมี 92 93 94 95 02 03 04 กับ 05 ระวัง 90 ไว้ด้วยค่ะ เลขเด่น 9 กับเด่น 0 ก็ไปชนกันกับแนวทางดังๆ อย่างหนุ่มบรบือ แอดใต้ฟ้า แล้วก็เลขซองมือทองอยู่นะ โดยจะมีเลข 94 ตรงกันกับแอดใต้ฟ้า 93 95 กับ 03 ตรงกับหนุ่มบรบือ แล้วก็มี 92 93 94 กับ 95 เลข 4 หางนี้จะตรงกันกับเลขซองมือทองนะคะ ก็มาลุ้นกันค่ะว่าแนวทางของแอด Likit จะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ตามมาด้วยแนวทางของแอดกินนารี 16 ตุลาคมงวดที่แล้ว แนวทางเลข 2 ตัว 3 ตัวของเขาก็หลุดไปเหมือนกันค่ะ จะมีใกล้เคียงก็เห็นจะเป็นเลข 92 นะ ในส่วนของเลขเด่นก็ถือว่าผ่านค่ะ เพราะว่ามีเลข 9 ไปอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยบน มาดูกันต่อกับแนวทางของงวด 1 พฤศจิกายน แอดกินนารีให้วิ่ง 6 กับ 9 2 ตัวเน้นก็จะมี 61 92 63 กับ 97 3 ตัวมี 069 กับ 429 เลขเด่น 6 กับเด่น 9 ก็มีความน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปีนี้เลขติด 6 กับ 9 เกือบทุกงวดเลยนะคะ และเลขเด่น 9 งวดนี้ก็ให้มาตรงกันหลายสำนัก ไม่ว่าจะเป็นแนวทางของแอด Likit แอดใต้ฟ้า แอดบีวรรณา แล้วก็เลขซองมือทอง ส่วนเด่น 6 ก็ตรงกับเลขซองคำชะโนด แล้วก็ตรงกับอาจารย์บุญรอดพารวยด้วยนะคะ ในส่วนของ 2 ตัวเด่นก็ไม่ค่อยชนทางกันเท่าไหร่นะ ก็ดูกันไปก่อนค่ะ เพิ่งจะต้นงวดเท่านั้นเอง รอดูกันนะคะว่าแนวทางของแอดกินนารีงวดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อกันกับแนวทางของแอสเสรี สถิติ4งวดหลังสุด มีเข้า2งวดติด แล้วก็มาหลุดไป2งวดติดเลยค่ะ มีผลงานในงวด 1 กันยายนที่มี 49 เข้า2ตัวล่าง แล้วก็งวด 16 กันยายนก็มี 37 เข้า2ตัวล่างเป็น2งวดติด สำหรับงวด 1 ตุลาคมกับ 16 ตุลาคม ก็เป็นงวดที่หลุดไป2งวดติดนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของแนวทางด้วยละกันค่ะ และงวด 1 พฤศจิกายนแอสเสรีก็ให้แนวทางมาแล้ว ให้มา 3 ชุดนี้นะคะ ชุดที่ 1 ให้เด่น 2 กับ 1 3 ตัวจะมีเลข 210 211 212 213 214 215 216 217 218 แล้วก็ 219 ให้เน้น 216 กับ 16 แล้วก็ 21 นะคะ ชุดที่ 2 ให้เป็นแนวทางเน้นล่าง จะมีเลข 2 ตัวก็คือเลข 39 กับ 30 แค่ 2 ชุดนะคะ 39 กับ 30 ส่วนแนวทางชุดที่ 3 ก็จะเป็นแนวทางที่ให้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลข 6 ชุดนี้ให้เด่น 6 เน้น 6 นะคะ 3 ตัวก็ให้เน้นเลข 216 เม็ดเดียว 2 ตัวให้เน้น 26 62 16 61 แล้วก็ให้ระวังเบิ้ล 66 ด้วยค่ะ แนวทางชุดที่ 3 กับชุดที่ 1 ก็ให้เน้นเลข 216 กับ 1661 มาเหมือนกันเลยนะ ซึ่งเลข 1661 ตัวเน้นของแอสเซรีก็ตรงกันกับตัวเน้นของแอดน้ำพุแล้วก็แอดกินนารีด้วยนะคะ 3 สำนักนี้ก็ให้เน้น 1661 มาเหมือนกันเลยนะ ก็มาลุ้นกันค่ะว่าแอสเสรีจะกลับมามีผลงานในงวดนี้ได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ถัดไปก็เป็นแนวทางของมะยมแดงนำโชค ที่ช่วงนี้มีผลงานดีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าใน4งวดหลังสุดเลขเด่นของเขายังไม่หลุดสักงวดเลยค่ะสำหรับเลข2ตัวก็จับคู่ได้แม่นอยู่2งวดเลยนะ ในงวด 1 กันยายนก็จะมี 60 เข้า2ตัวบน 16 กันยายนก็มี 26 เข้า2ตัวบนอีก1งวด ส่วนงวด 1 ตุลาคมกับ 16 ตุลาคม ก็เป็นงวดที่มีผลงานเฉพาะเลขเด่นเท่านั้น มีเลขเด่น 6 มาบนฟ้าทั้ง2งวดเลยค่ะ และแนวทางงวดนี้มะยมแดงนำโชคก็ให้มาแล้วนะ 1 พฤศจิกายน เลขเด่นให้เด่น 2 เน้น 2 2 ตัวเด่นก็จะมี 02 82 กับ 92 ชอบที่สุดก็คือเลข 62 นะคะ สำหรับเลข 3 ตัวให้ 962 902 กับ 992 เลข 92 นี้ก็ให้มาตรงกันเลยกับแอดบีวนา เลขซองมือทอง เลขของแอด Likit อาจารย์ปรีชา แล้วก็ตรงกับแอดกินรีด้วยค่ะ และมะยมแดงนำโชคก็ยังให้ 62 มาเหมือนกันเลยกับแนวทางของแอดเสรีชุดเมื่อกี้นะคะ ทั้งสองสำนักอาจจะมองว่าเลขน่าจะมาตัวเดิม มีใครอยากให้มาตัวเดิมบ้างไหม คิดว่าหลายๆท่านน่าจะอยากให้ออกตัวใหม่ๆบ้างใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าก็มาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าแนวทางของมะยมแดงนำโชค จะให้โชคในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ และมาปิดท้ายกันกับแนวทางของแอดฟินิกก็เป็นอีกหนึ่งสำนักที่ FC ติดตามในทุกงวด โดยผลงานใน 4 งวดหลังสุด งวด 1 กันยายนก็เป็นงวดที่เข้าทั้งบนและล่างเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้ง 60 แล้วก็ 94 นะคะ 60 ไปบนฟ้าส่วน 94 ไปล่างนะ งวด 16 กันยายนก็จะมี 73 เข้า 2 ตัวล่าง งวด 1 ตุลาคมก็มี 95 เข้า 2 ตัวล่างเหมือนกันค่ะสำหรับ 16 ตุลาคมงวดที่เพิ่งผ่านมานี้ ก็เป็นที่น่าเสียดายจับคู่หลุดไปนะคะ แต่ว่าในส่วนของเลขเด่นมีผลงานอยู่นะ โดยจะมีเลข 9 มาในตำแหน่งหลักร้อยบน แล้วก็มีเลข 0 ที่มาทั้งในหลักหน่วยแล้วก็หลัก 10 ล่างเลยค่ะสำหรับงวด 1 พฤศจิกายนนี้ สำหรับงวด 1 พฤศจิกายนนี้แอดฟินิกก็ปล่อยแนวทางเลขชุดเต็มมาให้ดูกันก่อนนะคะ รูปแบบแนวทางก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมด้วยค่ะ โดยงวดนี้ให้เป็นรูปแบบของใบเขียนมือนะคะ จะมีเลข 3 ตัวก็คือเลข 630 593 650 263 160 กับ 495 เลขเด่นให้เด่น 6 กับ 9 2 ตัวเด่นจะมีเลข 60 61 63 91 93 กับ 98 แล้วก็มีเลข 30 เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะแอดฟินิกก็มองเด่น 6 กับ 9 มาเหมือนกันเลยกับแนวทางของแอดกินารีนะคะ โดยจะมีตัวเลขที่ตรงกันก็คือเลข 61 กับ 63 ค่ะสำหรับเลข 91 กับ 98 จะไปตรงกันกับแนวทางของแอดใต้ฟ้า แล้วก็ตรงกับอาจารย์ปรีชาด้วยค่ะ งวดนี้แนวทางของแอดฟินิกจะมาไหม ก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยค่ะ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ